เตรียมส่งมอบนะครับ คันนี้ Toyota Hilux Revo ปี 2020 นะครับ 6 เกียร์นะครับ เพลาลอยนะครับ คันนี้จะลงไปสงขลานะครับ ลูกค้านัดรับที่หาดใหญ่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปขึ้นเทรลเลอร์ให้ นี่ครับพาดูงานครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับ ล้างทำความสะอาดให้เลี่ยมเลยครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ยางหลังเป็นยางบรรทุก XCD นะครับ ล้อแม็กเป็นกระทะขอบ 15 เพลาลอยเสริมแหนบ คันนี้จบไปที่ 420,000 นะครับ พาดูภายใน ช่วงล่างก็ทำสีกันสนิมให้ใหม่ครับดู ยางใหม่นะครับ ยางบรรทุกใหม่ นี่ภายในก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เช็ดแว็กให้เรียบร้อยครับ ไม่มีฝุ่น เงาวับเลยครับ ก่อนที่จะส่งมอบก็ตรวจเช็คระบบให้ทุกอย่างก่อนครับ นี่ครับห้องเครื่องครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยครับ เหมือนรถใหม่เลยครับ ดู รถไม่มีชนนะครับ 100% ครับ น็อตไม่ขยับ นี่นะครับ มุม L อยู่นะครับ หัวน็อตสีดำยังอยู่ครบทุกจุด นี่มุม R อยู่ โลโก้โตโยต้าแท้อยู่นะครับ ที่ฝากระโปรง เครื่องสวยๆครับหม้อน้ำพักไม่มีสนิมนะครับ เป็นน้ำหล่อเย็นสีชมพูที่ใส คันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ ดาวประมาณ 180,000 190,000 นะครับ ดูโดยรวมครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็พาดูรายละเอียดเก็บงานก่อนที่จะส่งมอบรถลูกค้านะครับ เพลาลอยนี่เรารื้อเช็คเปลี่ยนจาระบีดูผ้าเบรกอะไรให้ใหม่ ของเหลวเราเปลี่ยนให้ทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่น้ำมันเครื่องกรองเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะครับ เปลี่ยนหมดโช้คใหม่นะครับ คู่หลัง อ่ะโอเค ถ้าใครท่านใดสนใจก็อยากจะให้ผมทำออกมาอีกก็โทรมาคุยได้ครับ เบอร์โทรก็ 0955841981 นะครับผมอยู่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ